วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม ที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่สวยมากๆนะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะ แล้วก็อยู่ติดกับ หมู่บ้านเลยนะครับ มีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดิน แล้วก็ประปาก็อยู่หน้าแปลงที่ดินด้วยนะครับ สวัสดีครับกับผมวิทยานะครับและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม ที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่บอกเลยว่าเป็นแปลงที่ดินที่สวยมากๆนะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะ แล้วก็อยู่ติดกับ หมู่บ้านเลยนะครับ มีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดิน แล้วก็ประปาก็อยู่หน้าแปลงที่ดินด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่ บ้านหนองไอ้แหนบนะครับ หมู่ที่ 8 อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัว เมืองโคราชมาประมาณ 75 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆนะครับ หน้าแปลงที่ดินก็อยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาด 2 ช่องทางการจราจร รถยนต์สามารถที่จะวิ่งสวนทางกันนะครับ เดินทางมาถึงยังหน้าแปลงที่ดินได้ด้วยนะครับ หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีหน้าแปลงที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเส้นนี้นะครับ มีความกว้างของหน้าแปลงที่ดินอยู่ที่ 85 เมตรเลยนะครับ และมีความลึกความยาวจากหน้าแปลงที่ดิน ถึงท้ายแปลงที่ดินนะครับ จะอยู่ที่ 130 เมตรเลยนะครับ ด้านท้ายแปลงนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ จะอยู่ติดกับ สระน้ำสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านนะครับ เป็นสระน้ำของหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่ของสระน้ำมีพื้นที่ประมาณ 24 ไร่นะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเรียบร้อยนะครับ มีเนื้อที่รวมอยู่ที่ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวานะครับ เจ้าของต้องการเสนอขายในราคายกแปลงที่ถูกๆนะครับ ยกแปลงไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ที่ ราคาเต็มก็คือประมาณ 1,150,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้พื้นที่ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวา ตรงนี้ 1,150,000 บาทนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังต้องการที่ดิน แปลงขนาดประมาณ 5 ไร่ ขนาดกลางๆประมาณนี้นะครับ ที่จะมาทำเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ หรือว่าทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่าทำการเกษตรนะครับ จะถมดินซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลาน แปลงนี้ก็เหมาะมากๆครับ เพราะว่าเป็นแปลงที่ดินที่ อยู่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศดี ไม่แออัดนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ไกลจากเพื่อนบ้านมากนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับ เพื่อนบ้าน ก็มีอัธยาศัยที่ดีนะครับ สภาพแวดล้อมบรรยากาศก็สดชื่นนะครับ ไม่มีมลภาวะทางกลิ่นทางเสียงใดๆนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ บอกเลยว่ามีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกมากๆนะครับ สามารถเดินทางมายังแปลงที่ดินได้ถึง2ทิศทาง2เส้นทางเลยนะครับ ก็คือหากท่านมาตามถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพนะครับ หมายเลข2ก็ จะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณแค่2กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทางหมายเลข202นะครับ เส้นจากอำเภอบัวใหญ่ไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ แปลงที่ดินของเราแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากถนนหมายเลข202เส้นนี้มาประมาณแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลโนนประดูนะครับ มาเพียงประมาณแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะอยู่ห่างจากตัว อำเภอศรีดานะครับ ห่างสถานที่ราชการสำคัญสำคัญของอำเภอศรีดาอย่างเช่นเป็นโรงพยาบาลเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นตลาดสดนะครับ แล้วก็พวก เซเว่นอะไรต่างๆนะครับ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณแค่9กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของอำเภอบัวใหญ่นะครับ ก็จะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณแค่12กิโลเมตรนะครับ แล้วก็โคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวเมืองโคราชก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราแปลงนี้ไปประมาณ75กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ค่อนๆมาทางตัวของอำเภอพลของจังหวัดขอนแก่นนะครับ แปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ315กิโลเมตรนะครับ ถามว่าที่ดินแปลงนี้ น้ำจะท่วมไหมนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 160 เมตรเลยนะครับก็ท่านมั่นใจได้นะครับว่าน้ำบริเวณตรงนี้ ไม่ท่วมแน่นอนนะครับ เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดินของเราน่ะมันจะอยู่ไม่ลึกมากนะครับจากระดับของถนนนะครับถนนที่หมู่บ้านก็มีความต่ำกว่าถนนประมาณสัก 30 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับสามารถที่จะหาดินมาถม แล้วก็ปลูกเป็นบ้านพักอาศัยได้อย่างเหมาะมากๆครับ ปัจจุบันก็มีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับ แปลงที่ดินรูปแปลงก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ ลักษณะดินก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ สามารถที่จะเพาะปลูกข้าวได้นะครับ ปลูกพืชผลไม้ผลไม้ยืนต้นก็ได้เช่นกันนะครับ บริเวณแนวเขตก็จะ มีหลักหมุดของกรมที่ดินให้ครบทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้จาก เสาคอนกรีตปลายสีแดงๆนะครับ บริเวณโคนเสาคอนกรีตก็จะมีหลักหมุดโฉนดที่ดินของกรมที่ดินให้ครบทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ แนวเขตชัดเจนนะครับ เจ้าของเดิมได้ทำการ รังวัดแบ่งแยกไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ สรุปให้ฟังเลยว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองไอ้แหนบ หมู่ที่ 8 ตำบลโนนประดู่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมานะครับ เจ้าของเสนอขายยกแปลงนะครับ ในราคาไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือ เบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ราคาเต็มก็คือ 1,150,000 บาทประมาณนั้นนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเดินทางมาชมที่ดินของเราได้ด้วยตนเองนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้นะครับสำหรับการเดินทางที่จะมาชมที่ดินด้วยตนเองก็สามารถเดินทางมาตามพิกัดใต้ คลิปวิดีโอนะครับพิกัดใต้คลิปวิดีโอที่เราได้แนบไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หรือจะสามารถ โทรมาสอบถามเส้นทาง หรือรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนต่างๆ ได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0814133164 นะครับ หรือจะ add ไลน์เพื่อนๆมาเพื่อขอดูเอกสารโฉนดนะครับ ว่าโฉนดเป็นเอกสารโฉนดที่พร้อมโอนหรือเปล่านะครับ บอกเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนไม่ติดภาระใด ๆ นะครับ ท่านสามารถที่จะ add ไลน์มาขอดูเอกสารโฉนดได้ที่ ID Line @pakin999 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากที่ให้เกียรติรับชมนะครับคลิปวิดีโอของเราขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ